สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษวันนี้เปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ สิ่งดีๆรับปีใหม่ของคุณ ช่วงนี้จะมียังไงบ้างนะคะ จะเป็นยังไงนะของคนลัคนาราศีเมษรายละเอียดของราศีอยู่ใต้คลิปนะคะ คนลัคนาราศีเมษเป็น ธาตุไฟเนาะ แม่ธาตุไฟ ค่อนข้างจะใจร้อนนะ ไฟค่ะไฟ แต่ก็เป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงนะคะ ทำอะไรนี่กระตือรือร้นเป็นคนมี passion เนาะ คนลัคนาราศีเมษค่ะในช่วง เดือนมกราคมนะคะตอนรับปีใหม่เนี่ยมีสิ่งอะไรดีๆบ้าง มาดู ดวง ชะตาราศีของคุณในช่วงนี้นะคะอันดับแรกเปิดไพ่พื้นดวงคุณก่อนนะคะว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ Empress มาเลย โอ้ ไพ่สวย <laughs> คุณจะประสบผลสำเร็จนะคะในชีวิตไม่ว่าในเรื่องอะไรโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มาดีเลย The Empress เหมือนเป็นเหมือนมนุษย์แม่คุณเป็นผู้ให้นะคะผู้ให้มาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นผู้ให้เสมอนะคะ นะ The Empress เป็นคนเกิดวันศุกร์ได้ นะ คุณมีแผนการตลอดที่จะพัฒนาในเรื่องของการงานมี passion ในเรื่องของการทำงานสูง มี อะไรที่พัฒนาได้คุณวิ่งเข้าหาเลยนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ นะสามไม้เท้าขึ้นมานะ สิ่งแวดล้อมคุณ นะคะ King of Pentacles เป็นคนมีฐานะดีอีกต่างหาก เงินเต็มเลยค่ะเงินมาเพียบเลยนะปีใหม่นี้ คนลัคนาราศีเมษนะ ความคาดหวังเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการ เงินนะคะการเงินมาเต็มนะไม่มีหักเลย ฐานะการเงินมั่นคงนะคะ ระดับคิงเลยทีเดียว พื้นดวงเป็นยังไงคะช่วงนี้ The Strength แก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมือคุณนี่ ไม่มีปัญหาเลยคุณแก้ไขได้หมดนะคะ The Strength ของเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ก็จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไพ่ในอดีตคุณเป็นยังไงคะ Nine of Pentacles มีการลงทุนนะในอดีต มีการ ก้าวเดินอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินนะคะ มีความมั่นคงใน พื้นดวงนะคะ ตั้งแต่อดีตมาเลยนะ มาช้าแต่มาแบบมั่นคงนะคะ Nine of Pentacles เนาะ อันนี้เป็นไพ่อนาคตนะคะ Queen of Pentacles ไพ่ในอนาคตคุณอาจจะได้ติดต่อกับคนคนนี้ก็ได้นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนที่ ดูแลคนเก่ง ดูแลคนดีนะคะ เป็นมนุษย์แม่คนหนึ่งรองจาก The Empress นะ คุณดูแลเก่งแล้วเขาก็ดูแลเก่งเหมือนกันนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินมั่นคงมาแล้วพอสมควร เป็นคนเงียบๆนะ อยู่ได้โดยตัวเอง no สน no care นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงเนาะ ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ไหน ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ ปัญหาอุปสรรคคุณอยู่ที่สามดาบ คุณเคยผิดหวังหรือถูกใครแทงข้างหลังมาหรือเปล่า มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การอกหัก หรือการมีรักสามเศร้าเราสามคนเกิดขึ้นนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนอาจจะไม่ใช่คนบุคคลที่สามไม่ใช่มือที่สามก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมเป็น อะไรก็ได้ที่เป็นทำให้ความรักของคุณไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ อยู่ในตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคนะคะ วิธีการแก้ไข คุณต้องการหลุดพ้น คุณต้องการอิสระทางความคิดนะคะ ตอนนี้น่าจะหลุดแล้วนะ เป็นอิสระกับตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะ The Fool นะคุณอยากท่องเที่ยว คุณอยากไปไกลๆนะ ไม่อยาก ที่จะจมอยู่กับความคิดพวกนี้ นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ขออนุญาตขยับนิดนึงเนาะ มันจะตกเฟรม <laughs> โอเค แต่คุณก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ พูดถึงคุณเป็น The Empress เนาะ The Empress เนี่ยจะ ค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ Abundance เลยแหละ พบความเจริญรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความคาดหวังของคุณในใจก็คือ Queen of Swords คุณต้องการ ตอนนี้คุณ มายังไงไปอย่างนั้นเนาะประมาณว่าคุณต้องการความตรงไปตรงมาความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ อยากให้พูดอะไรตรงตรงตรงไปตรงมา ไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่เข้ามานะตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจ ที่จะคุยกันนะ Queen of Swords ตัดสินใจได้ดีค่ะ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาตัดสิน แต่บางอย่างเนี่ย ประสบการณ์ชีวิตของคุณอาจจะตัดสินใครบางคนไปก็ได้นะ ซึ่งเจอปัญหาสามดาบมาเนาะ ลัคนาราศีเมษ เอามาดูใบสรุปค่ะใบสรุปจบของคุณในช่วงนี้ พื้นดวงของคุณนะคะ8ดาบ เหมือนถูกพันธนาการอยู่ยังไม่ปลดปล่อยความจริงคุณคิดว่าคุณ ผ่านแล้วนะคะ เนี่ยเพราะว่าเป็น The Fool มาแล้วนะ น่าจะปลดปล่อยอะไรแล้วได้ปลดล็อกตัวเองได้แต่ว่าในความรู้สึกในบทสรุปทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลคุณก็ยังคาใจอยู่เหมือนเดิม8ดาบเหมือนถูกพันธนาการ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เนาะยังเป็นปัญหาอยู่เรื่องอื่นคุณดีหมดนะคุณลัคนาราศีเมษมีเรื่องของ3ดาบความรักความสัมพันธ์แค่นั้นเองที่ยังเป็นพันธนาการให้อยู่ในความคิดติดใจคุณอยู่นะคะยังติดใจคุณอยู่นะ ใต้สำรับเป็น1ไม้เท้านะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรดีๆนะคะมี passion สูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าเป็นเรื่องของการงานมีงานใหม่น่าจะมีงานใหม่ที่ดีๆเข้ามาแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จด้วยสินะคะ นี่คือพื้นดวงของคุณนะคะของคนลัคนาราศีเมษในช่วงปีใหม่นี้นะคะเดือนมกราคมปีใหม่นะ เป็นผลทำนายของทั้งเดือนนะคะทั้งเดือนเลยนะ เรามาดูค่ะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นะขอ guideline สัก3เรื่องนะ3ใบนะ ขอ guideline ว่าปีใหม่นี้สิ่งที่ดีๆจะได้พบได้เจออะไรบ้างนะคะสำหรับลัคนาราศีเมษนะคะ ใบแรกค่ะ เรื่องที่คุณเคยเสียใจคุณเคยขาดความมั่นใจคุณเคยเทคุณไปแล้วใครเทคุณไป บางคนนะคะที่เดินห่างจากคุณไปแล้วทำให้คุณค่อนข้างจะเศร้าใจเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆกลับมานะ ต่อมาค่ะ Page of Pentacles นะมีการเรียนรู้เกิดขึ้นเรียนรู้อะไรสิ่งที่ดีๆน่าจะมีการลงทุนแม้แต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์น่าจะมีอะไรเริ่มต้นที่ดีๆนะคะมี offer เข้ามาคุณจะได้รับของขวัญอะไรบางอย่างนะจากใครบางคนอาจจะเป็นคนธาตุดินได้เนาะตอนนี้ไพ่เหรียญขึ้นมาหมดเลยนะอีกหนึ่งใบค่ะอะไรที่จะเข้ามา Two of Cups คนโสดน่าจะยิ้มได้นะ มีคู่เข้ามาค่ะนะมีคนเข้ามา เป็นคู่คุณเลยแหละนะคะที่จะเข้ามาในช่วงนี้3เรื่องที่จะเข้ามาในช่วงปีใหม่นี้คนที่เคยเสียใจกันไปนะน่าจะมีอะไรดีๆกลับเข้ามาแล้วมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ เทไปในเรื่องของความรักสักประมาณ 50% เลยนะคะแล้วก็เรื่องของ การลงทุนการเงินการงานเข้ามาด้วยนะ เรามาดูค่ะว่ารายละเอียดของแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงนะคะอันแรกเรื่องที่คุณเคยเสียใจคุณ เคย เดินห่างกันมาจากคนที่คุณรักหรือคนคนนั้นของคุณเนี่ยค่ะเป็นยังไงเนาะ5เหรียญขึ้นมาเนาะ เรามาดูรายละเอียดกันนะ ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ คนคนนี้เป็นใคร Knight of Wands นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนทำงานเก่งนะคะ มี passion สูง แล้วก็เป็นคนที่ ชอบทำงาน เป็นคนที่มี passion สูง จะมา take action กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ Ace of Pentacles คนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินได้ด้วยเหมือนกันนะคะพฤษภกันย์มังกร แล้วคนคนนี้จะมาให้โอกาสอะไรดีๆสำหรับคุณ Ace of Pentacles นะคะ เป็นมีเงินก้อนใหญ่หรือว่าเป็นโอกาส ถ้าไพ่เป็นไพ่ Rider Waite ไพ่นี้จะมีซุ้มแต่งงาน เป็นไพ่แต่งงานใบหนึ่งนะคะ น่าจะมี commitment อะไรดีๆสำหรับคนที่เคยหันหลังให้กัน แล้วเคยทิ้งกันไป เคยเดินจากกันมานะคะ Five of Pentacles เนี่ยนะคะ The Ace of Pentacles แล้วนะ The Hierophant มี commitment จริงๆด้วย มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ น่าจะเป็นอะไรดีๆ คนคนนี้เป็นคนดีนะคะ มีศีลธรรม มีอยู่ในครรลองของความเป็นคนดี อาจจะเป็นผู้ใหญ่ละนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในศีลกินในธรรม พอสมควรเลยทีเดียว The Hierophant ไพ่พระค่ะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีพฤษภได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับตอนนี้เป็นคนที่เคยเดินจากกันไป เคยเสียความรู้สึกกันไปนะคะ Five of Cups คนคนนี้ค่ะ นะ เคยเทกันไป เคยทิ้งกันไป ในเป็นการกลุ่มเพื่อนฝูงเนี่ย หลุดไปเลยนะ เหลือแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ยังตั้งอยู่ แต่คุณไม่ได้หันไปมองเนาะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณที่เคยเท เคยทิ้ง เคยเดินหันหลังให้กัน จะกลับมามีแบบมี passion มี commitment นะคะที่ดีๆ ต่อกันในปีใหม่นี้นะคะ คอยรอฟังข่าวก็แล้วกันเนาะว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องดีเนาะ แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ Page of Pentacles ข่าวเรื่องที่2เนาะ อะไรที่จะเข้ามา offer คุณในเรื่องในตอนนี้นะคะ มีเรื่องการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน การเงิน การงานนะ เรื่องอะไรที่จะเข้ามานะ High Priestess คนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดสวยลึกลับนะคะ เป็นคนมี sense คนคนนี้เป็นคนมี sense ที่จะเข้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆกับคุณนะคะ อาจจะเกิดวันจันทร์ได้นะ The Magician เป็นคนเก่งจริงๆค่ะ เป็นคนฉลาด เป็นคนมี sense สูงมากเลยนะ ฉลาดไหวพริบปฏิภาณดีมาก มาคู่กันเลยเนี่ยคน sense ดีนะ มาคู่กันเลย บริหารจัดการเก่งผ่านได้หมดนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จริงๆด้วยนะ Two of Pentacles เป็นการวนกลับค่ะ ก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ดีนะคะ ว่ามีการวนกลับ สองเหรียญนะคะ สองเหรียญ Rider Waite ก็คือการวนกลับ หมุนไปหมุนมา หมุนไปมาเจอกันเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้นะ อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร ปรับ balance นะคะ ช่วงนี้มีการปรับ balance ให้มีความสมดุลซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็จะมาบอกรักคุณแหละ มาสารภาพรักนะ คนคนนี้เป็นคนที่อ่อนโยนเพ้อฝัน sensitive นะคะ เนาะ Nine of Cups อาจจะเป็นธาตุน้ำกรกฎเมษพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันจันทร์นะ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ปีใหม่ Two of Cups บอกอะไรคะ Two of Cups เป็นสิ่งที่ดีๆในปีใหม่ที่คุณจะได้เจอนะ ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ Two of Cups ค่ะ บอกอะไรเอ่ย ตัวเลือกทางเลือกคุณเยอะมาก แต่เขาเป็นคู่แท้นะ Two of Cups เป็น soulmate นะคะ มาใบแรกก็คือตัวเลือกทางเลือกคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เจ้าเสน่ห์มากๆ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะ The Fool คุณต้องการอิสระ คุณต้องการ อะไรที่ค่อนข้างจะหลุดพ้น ไม่อยากมีพันธะอะไรทั้งสิ้น อยากโสดนะคะ อยากจะหลุดพ้นในเรื่องของพวกนี้นะคะ ความจริง คุณมีคู่นะ แต่ตอนนี้คุณอยากโสด มีตัวเลือกเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ คุณลัคนาราศีเมษ Nine of Pentacles ตอนนี้คุณโสดหล่อสวยและรวยมากนะ อยู่ได้ด้วยตัวเองค่อนข้างจะ proud ด้วยตัวเองด้วยสินะคะ no สน no care ประมาณนี้ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือว่าคนที่เป็นคู่ของคุณตอนนี้เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ โสดหล่อสวยและรวยมากนะ Two of Cups ของคุณนะคะ Nine of Pentacles ยังไงก็ได้ก้าวเข้ามาค่ะ มามี offer กัน ก้าวย่างเข้ามาอย่างมั่นคง แต่มาช้าๆ มาช้าแต่มานะนะคะ มีการเรียนรู้เกิดขึ้นใหม่นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ Ace of Swords จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น จากเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มีความชัดเจนซึ่งกันและกัน ผู้อ่านยังมองว่าเป็นคนเก่า คนที่เคยเทกันไป ที่เคย ทิ้งกันไปนั่นแหละค่ะ จะเข้ามา มอบสิ่งดีๆให้กันและกัน แต่ตอนนี้คุณ ค่อนข้างจะเฉิดฉาย โสดหล่อสวยและรวยมากเนาะ มาดูไพ่ Oracle สัก 3 ใบจะบอกอะไรคุณไหมนะคะ เป็น Wisdom Oracle เนาะ ไพ่ Oracle บอกอะไรคะในช่วงนี้ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ Round and round ความรักอยู่รอบตัวคุณค่ะ ไม่ได้ไปใกล้ไกลเลยนะคะ อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละนะHigher power คุณสามารถที่จะทำสมาธิและติดต่อกับ higher คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวคุณนะคะ ที่อยู่สูงกว่าคุณเนี่ยสามารถติดต่อได้คุณเป็นคนมีเซนส์นะ ทั้ง Magician ทั้ง High High Priestess ขึ้น เพราะฉะนั้นคุณติดต่อได้ทำสมาธิค่ะ แล้วก็ติดต่อแล้วคุณจะได้คำตอบนะ Clean it up ล้างพลังงานลบๆออกให้หมดนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ ตามแรงกดแรงดึงดูดประมาณนี้นะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ปีใหม่นี้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในช่วงปีใหม่ของคนลัคนาราศีเมษก็ประมาณนี้นะคะ ครบถ้วนนะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในเดือนต่อไปนะคะ คลิปหน้าเดือนกุมภา ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ